พูดถึงเรื่องฝนแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อยู่ในระหว่างหลังเหตุการณ์โรงงานพลาสติกระเบิดที่ซอยกิ่งแก้ว 21 เนี่ยนะคะ ก็มีคำเตือนกันออกมาหลังจากนั้นบอกว่าต้องระวังนะคะ เพราะว่าสารเคมีที่พวยพุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศถ้าหากว่ามีฝนหรือฝนเทียมก็ตามแต่เนี่ยนะคะ ลงมาชะล้างนั้นอาจจะทำให้เกิดฝนกรดได้นะคะ รวมไปถึงข้อกังวลของผู้คนที่ตอนนี้กำลังตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีสารปนเปื้อนอยู่ในน้ำอยู่ในดินอยู่ในอากาศหรือไม่นะคะ คุณวิภาพรมาอธิบายเรื่องนี้มาพร้อมกับถังน้ำเพราะว่ามาชวนคุณผู้ชมในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเก็บน้ำฝนไปตรวจกันนะคะ
ค่ะ ถูกต้องอุปกรณ์ง่ายมากคุณวันวิสาคุณธีรเดชคะรองน้ำฝนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งไปตรวจว่าน้ำฝนที่บ้านเราตกแถวนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง อุปกรณ์ง่ายมากเลยจะมีกระมังก็ได้กระมังทั่วไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะกล่องพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ก็ได้คุณผู้ชม
เล็กๆอย่างนี้ก็ได้
กล่องอาหารเนี่ยแหละ
ได้แต่ต้องล้างทำความสะอาดหน่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือขวดน้ำพลาสติกคือเก็บใส่อันนี้ปั๊บแล้วก็
ค่ะ
รินใส่ขวด
อ๋อ
แล้วส่งไปรษณีย์ไปเดี๋ยววันนี้ดูรายละเอียดกันนะคะคุณผู้ชมทางบ้านร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับกิจกรรมนี้ได้ค่ะสำหรับการรองน้ำฝนนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน CSiteFocus พิกัดข่าวนะคะย้ำอีกทีวันนี้ดิฉันชวนคุณผู้ชมรองน้ำฝนเพื่อประเมินความเสี่ยงทางระบบนิเวศด้วยกันค่ะเราทุกคนพลังการสื่อสารอยู่ในมือเราและเราเป็นส่วนหนึ่งได้วันนี้เข้าสู่วันที่3แล้วนะคะหลังเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้และระเบิดที่โรงงานพลาสติกในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสักตี 3ของวันที่5กรกฎาคมวันนี้8กรกฎาคมแล้วค่ะล่าสุดเมื่อวานนะคะนักข่าวพลเมืองคุณสันติศรีมันตะลงพื้นที่ไปสำรวจจุดนั้นเมื่อวาน7กรกฎาคมดูภาพกันหน่อยในพื้นที่ คุณสันติบอกว่าบริเวณจุดนี้ค่ะยังเต็มไปด้วยกลิ่นของสารเคมีขนาดสวมหน้ากากอนามัยยังได้กลิ่นนะคะแล้วก็มีเศษซากของการระเบิด มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็หน่วยกู้ภัยคอยดูแลบริเวณจุดนี้อย่างใกล้ชิดค่ะถึงแม้ว่าในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าเพลิงมันดับไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ในจุดนั้นบอกยังวางใจไม่ได้ยังต้องเฝ้าระวังการระเบิดหรือการลุกไหม้ปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหรือไม่นะคะดังนั้นก็เลยมีการวางกำลังผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ด้วย เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาเข้าตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็เข้มงวดนะคะห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ในรัศมี10กิโลเมตร นี่เป็นสถานการณ์ที่คุณสันติศรีมันตะนักข่าวพลเมืองบันทึกภาพแล้วก็รายงานกันเข้ามานะคะทีนี้จากสถานการณ์ภัยพิบัติระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะทางสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติมหาวิทยาลัยมหิดลตอนนี้เขาอยู่ระหว่างศึกษาผลกระทบต่อระบบนิเวศนะคะดังนั้นก็เลยต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมทางบ้านที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลค่ะช่วยกันเก็บตัวอย่างน้ำฝนในจุดที่คุณผู้ชมพักอาศัยอยู่นะคะซึ่ง ถ้าดูตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้วันนี้วันพรุ่งนี้น่าจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลคำถามคือคุณผู้ชมดูข่าวนี้อยากมีส่วนร่วมทำอย่างไร วิธีการง่ายๆค่ะ มีการปักหมุดรายงานเข้ามานะคะวิธีการเก็บตัวอย่างน้ำฝนเพื่อส่งตรวจสอบคุณผู้ชมใช้กะละมังแบบนี้เหมือนที่อยู่ตรงหน้าดิฉันก็ได้ ภาชนะอะไรก็ได้ที่มีที่บ้านนะคะหรือจะเป็นกล่องแบบนี้ที่สามารถเก็บตัวอย่างน้ำฝนได้ล้างทำความสะอาดก่อนจากนั้นคุณผู้ชมวางให้มันสูงจากพื้นดินประมาณ 1.2 เมตร ถ้าวัดจากความสูงของดิฉันก็น่าจะประมาณนี้แต่คุณผู้ชมลองวัดดูนะคะ 1.2 เมตรปริมาณที่คุณผู้ชมจะต้องเก็บได้ต้องไม่น้อยกว่า600 มิลลิลิตร หรือถ้าบ้านไหนมีรางน้ำดีเลยนะคะคุณผู้ชมไปเก็บจากรางน้ำรองมาจากรางน้ำได้เลยค่ะ2พอเก็บได้แบบนี้แล้ววาง 1.2 เมตรนะคะหลังจากนั้นคุณผู้ชมนำน้ำที่เก็บได้มากรอกใส่ขวดพลาสติกที่ล้างสะอาดแล้ว จากนั้นก็จดวันเวลาแล้วก็จุดที่คุณผู้ชมเก็บตัวอย่างนะคะอย่างจุดนี้เมื่อเช้าทีมงานเราเพิ่ง ทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างฝนยังไม่ตกทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะฝนน่ะตกเมื่อวานแถวๆนี้ค่ะนี่ทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือพอเก็บได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็เขียนว่าเก็บที่ไหน เนี่ยค่ะเก็บที่ไหนวันที่เท่าไหร่ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ่ายรูปด้วยค่ะถ้าเป็นไปได้คุณผู้ชมคะเซลฟี่กันมานิดนึงนะคะถ่ายรูปเซลฟี่มาแล้วก็ส่งทั้งหมดนี้บรรจุลงกล่องส่งไปรษณีย์ไม่ต้องเสียเงินนะคะเก็บเงินปลายทางค่ะระบุชื่อด้วยคุณเอริกาพฤกธิกิตินะคะ เนี่ยค่ะเราให้ข้อมูลนะคะมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะวิทยาเขตกาญจนบุรีเลขที่199หมู่9ตำบลลุ่มสุ่มนะคะอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ รหัสไปรษณีย์ก็1ขออภัยค่ะ71150นะคะหมายเลขโทรศัพท์ 034-585-058 ย้ำกันอีกครั้งขอรับตัวอย่างน้ำฝนได้ตั้งแต่วันนี้เลยไปจนถึง 11 กรกฎาคม 2564 นี้นะคะ ส่วนภาพที่คุณผู้ชมถ่ายไว้ไม่ว่าจะเป็นเซลฟี่หรือว่าขั้นตอนการเก็บน้ำฝนอยากชวนสแกน QR Code ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดสแกน QR Code บนหน้าจอค่ะดาวน์โหลดเข้ามาเป็นครอบครัวส่วนหนึ่งของ C-Size นะคะนำรูปเขียนรายละเอียดที่ดิฉันเล่าเมื่อสักครู่นี้ระบุพิกัดแหล่งน้ำว่าถ่ายมาจากที่ไหนเก็บมาจากจุดไหนจังหวัดอะไรคุณผู้ชมคะข้อมูลเหล่านี้ C-Site จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมประเมินความเสี่ยงทางระบบนิเวศจากภัยพิบัติระเบิดไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการในครั้งนี้ค่ะสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญนะคะคุณผู้ชมดังนั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนมีส่วนร่วมในการประเมินสถานการณ์ได้ค่ะ